สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ <coughs> วันนี้เราจะมาทำแกงเหลืองกันนะคะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำแกงนะคะ เดือดพร่านเลยค่ะนะคะ น้ำแกงนะคะ น้ำสามถ้วยนะคะ แล้วก็พริกค่ะพริกสามช้อนโต๊ะนะคะพริกแกงเหลืองของเรานะคะ จะแกงให้อร่อยนี่พริกต้องตำเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ เอาละค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักก่อนนะคะ วันนี้ผักรวมนะคะ ผักรวม ผักรวมก็จะประกอบด้วย หนึ่งกะหล่ำค่ะ สักสามสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไป ผักกาดขาวค่ะ สามสิบกรัมอย่างละเท่าๆกันนะคะ แล้วก็บัวค่ะ เขาเรียกว่าอะไรสายบัวนะคะ สามสิบกรัมเช่นเดียวกันค่ะ มันจะเต็มกระทะไปแล้ว เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเต็มไป ประมาณนี้ก่อนนะคะ ผักกาดขาวนะคะ อร่อยนะคะ กินผักเยอะๆนะคะ อร่อยค่ะ สบายท้องค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวสักนิดนะคะ อ่าแล้วประมาณนี้ก่อนนะคะ ปลาทูค่ะปลาทู ปลาทูของเรานะคะหนึ่งตัวนะคะ วันนี้เป็นปลาทูทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาหัวใส่ลงไปด้วยจะได้มันๆ อร่อยอร่อย ปลาอะไรก็ได้ที่ท่านชอบนะคะ อ่าแล้วก็นี่ก็จะเป็น อ่า ก้านมะยมนะคะเขาเรียกว่ายอดมะยมห้ายอด อ่าใบย่านางนะคะ แล้วก็ยอดมะขามห้ายอดนะคะ ทั้งหมดนี้ต้นบ้านเราปลูกเองนะคะ ใส่ลงไปให้น้ำกลมกล่อมนะคะ จะอร่อยมาก ผักง่ายๆเราก็ปลูกเองค่ะนะคะมะยมนี้ก็ขึ้นง่ายนะคะเพาะแล้วก็ไปปลูกนะคะ ใช้ได้สารพัดนะคะ แกงเหลืองน้ำแกงสวยนะคะ วันนี้ดูน้ำแกงซะก่อน อ่าเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ดูปลาแล้วซะก่อน ปลาทูค่ะปลาทู นี่ค่ะปลาทูนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ ให้เขาเดือดก่อนค่ะ ไปเปื่อยหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย นะคะ เอาไปเปื่อยหน่อย ให้เดือดอีกสักแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเรานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ใครชอบรสยังไงก็ชิมอย่างนั้นล่ะค่ะ น้ำปลาค่ะ วันนี้เราใช้ทิพรสนะคะ